เดือดสรยุทธโพสต์ฟาดเตชะทับทองหลังถูกแซะชี้เป็นนักเซลฟี่ในตำนานกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีหลังกรรมกรข่าวชื่อดังสรยุทธสุทัศนจินดาแคปโพสต์ของจิตอาสาคนดังเตชะทับทองมาลงเพจของตนเองพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่านักเซลฟี่ในตำนานซึ่งมีคนเข้ามาคอมเมนต์และแชร์ข้อความดังกล่าวกันเป็นจำนวนมากเหตุจากก่อนหน้านี้เตชะทับทองก็ได้แชร์เพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวที่สรุปข้อมูลเรื่องข้อสอบเด็กป หนึ่ง เรื่องข้อใดคือสาเหตุที่ทำให้ชาติไทยเจริญรุ่งเรืองมาถึงปัจจุบันซึ่งเฉลยเป็นมีบรรพบุรุษไทยที่เสียสละพร้อมข้อความว่าโชคดีที่ไม่มีช้อยให้เลือกว่าเพราะมีนักเล่าข่าวเก่งระดับจักรวาลงานนี้เลยกลายเป็นเรื่องฟาดกันไปมาขึ้นมาทันทีด้านเตชะทับทองก็ดูท่าว่าจะไม่ยอมแคปโพสต์ของสรยุทธมาลงใน เฟซบุ๊ก พร้อมข้อความโต้กลับชุดใหญ่ว่าพี่ยังใช้ fake news นี้มาทำร้ายจิตใจผมอยู่อีกเหรอครับเดี๋ยวนี้เขาเรียกกันว่าบูลลี่แล้วนะครับเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรเอาอย่างและที่สำคัญคือไม่ควรปฏิบัติด้วยนะครับอายุมิใช่น้อยหน้าที่การงานก็ไม่ควรทำเช่นกันแต่ผมไม่ถามตามไปถึงจรรยาบรรณหรอกนะครับรู้กันดีคิดใหม่ทำใหม่นะครับพี่ส่วนตัวผมเองในเคสนี้คงไม่ลดตัวลงไปจิกพี่ด้วยคำบูลลี่นะครับยังพอมีสำนึกสาธารณะอยู่บ้างผมเข้าใจพี่ดีผมเป็นโปรดิวเซอร์รายการ Thailand Today รายการสดก่อนหน้ารายการพี่ตั้งแต่จะเริ่มมีไร่ส้มสัปดาห์ละห้าวันที่สถานีรู้เห็นและเข้าใจความเป็นไปมาเสมอครับผมเข้าใจพี่ดีพอปลอสำหรับผมไอ้คำว่านักเซลฟี่ในตำนานมันเป็นคำเหยียดในอดีตที่คนเลวๆบางกลุ่มในอดีตตั้งใจแค่จะสร้างคำมาบูลลี่ผมจากงานที่ผมลงพื้นที่ทำเพื่อเด็กเพื่อสังคมทั้งที่คนอื่นๆเขาก็ทำกันในเรื่องเซลฟี่แต่ไม่มีคนโดนด่ามีเพียงผมนี่แหละที่ถูกจับผิดเสมอในการลงพื้นที่แต่ละครั้งแต่ผมก็ไม่ถือว่าอะไรนะทั้งพี่น้องนักข่าวทีมงานหลายคนที่เจอในพื้นที่แต่ละครั้งเขาก็รู้กันดีว่าผมลงไปเพื่ออะไรนี่ขนาดผมใช้เงินตัวเองในการลงพื้นที่ช่วยคนยังถูกบูลลี่เพราะต่างคนต่างแนวคิดทางการเมืองและหมั่นไส้การทำงานของผมขนาดนี้มันเป็นความรู้สึกที่แย่นะครับแต่ผมก็เฉยๆคนเรามันร้อยพ่อพันแม่สันดานจึงก่อให้คนมีสำนึกที่ต่างกันข้อกล่าวหาหลายเรื่องที่ถูกสร้าง fake news มาผมก็พิสูจน์ตัวเองทุกครั้งแม้กับทางบกปอทจนเจ้าหน้าที่สบายใจผมเองก็สบายใจในความโปร่งใสแต่ที่แปลกที่ทุกวันนี้เรื่อง fake news เหล่านี้ยังไปหนักหัวใครหลายคนอยู่โดยที่ไม่ดูไม่ทบทวนพฤติกรรมตนเองเลยขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ